สวัสดีครับวันนี้นะคะก็จะมาสอนทำสไลม์นะคะ ตามที่สัญญาไว้ก็คือสูตรนี้เลยสูตรฟูฟ่องบลูเบอร์โอเมก้านะคะ สูตรนี้ สูตรที่ จิ้มฟินเวอร์มือเป็นสีเขียวหน่อยนะ เพราะว่า เห็นอันนั้นไหม จริงๆนะคะแล้วก็ อัดคลิป สอนเนี้ยเสร็จแล้ว แล้วทีเนี้ย คือแบบเออมีปัญหานิดหน่อยนะคะ เพราะว่า เรา แบบใส่ส่วนผสมผิดอะไรประมาณนี้ โยนทิ้งเลยแข็งโป๊กนะคะ เพราะว่าสูตรนี้เราทำแค่ครั้งเดียวก็คือทำสีฟ้าเนี่ยแหละที่รีวิวไป เราทำได้หลายกระปุกมากเลยนะ เพราะว่า แบบ ใช้กาวเยอะนะคะ ก็เออ แบบมันก็เล่นสนุกนะคะ ยืดนุ่มฟินด้วย ติดมือเล็กน้อยนะคะ อันนี้ทิ้งไว้ตั้งสามสองสามวันนะคะ คนที่เล่น ไอ จี แล้วติดตามเราก็จะรู้ว่าเราทำวันไหน นะแล้วก็เป็นอันเก่า ถ้ามีคนถามว่ากระปุกซื้อที่ไหน pre-order จากเราเลยจ้ะ เดี๋ยวจะไม่ขายแล้วนะ เพราะว่าแบบ มันยุ่งยากอะเนาะ โอเค แล้วก็ที่เชียงรายแบบว่าร้อนมาก ร้อนซุปเปอร์ร้อน ร้อนเวอร์เวอร์เลย ก็แบบเออ อยากถ่ายในห้องนอนเพราะห้องนอนติดแอร์ไง ก็แบบ เดี๋ยวมันเลอะเทอะแล้วแม่จะด่า ก็ถ่ายข้างนอกดีกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อันดับแรกก็จะมีกาลาเทคนะคะ อยากรู้ว่ายี่ห้อนี้ซื้อที่ไหน เยอะมากใหญ่มาก ห้ากิโล ซื้อที่เราเลยนะคะ แต่ว่าค่าส่งแพงหน่อยนะคะ ไม่ไม่ไม่หน่อยอ่ะ ก็แพงเยอะ ก็แพงแพงนะคะ แพงอยู่ เพราะว่ามันหนักตั้ง ห้ากิโลนะคะ จะให้คิดแบบ อี เอ็ม เอส ห้าสิบ ลงทะเบียน สี่สิบ มันก็ไม่ได้นะคะ เป็น สองร้อย กว่านั่นนะคะ ค่าส่ง Clean and Clear นะคะ จะเป็นแบบ Self Foaming Facial Wash ก็จะเป็นแบบนี้นะ เราใช้แบบนี้ ใครจะใช้เป็นโฟมล้างมือ โฟมอะไรก็ได้ที่มันเป็นโฟมโฟมนะคะ ได้ได้หมดแหละ แต่โฟมล้างหน้าทั่วไปเป็นหลอดไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่สูตรนี้ จริงๆก็ได้นะคะ แต่มันทำออกมาไม่เป็นแบบนี้นะคะ ไม่เป็นแบบสูตรเรา โอเค แล้วก็จะมีน้ำบอแรกนะคะ ถามว่าน้ำบอแรกทำยังไง ก็คือเอาบอแรกผสมน้ำนะคะ ก็จะมีแบบบอแรกหกช้อนชาต่อน้ำสิบช้อน โต๊ะ เออ ใช่แล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่เป็นสีนะคะ สีผสมอาหารแบบนี้ซื้อได้ที่เราเลยนะคะ อันนี้มันโหดนิดหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้เรา ก็อย่างที่บอกนะคะ แบบปิดฝาไม่ค่อยแน่นนะ โอเค ก็ซื้อได้ที่เรานะคะ แต่เราไม่ขายขวดมือสองให้นะคะ เราขายขวดมือหนึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะเป็นของเราเอง ก็ pre-order ที่เราเลยนะ จะใช้เป็นสีน้ำก็ได้ ถ้าไม่อยากใช้สีผสมอาหารใช้สีโปสเตอร์หรือไม่ใส่ก็ได้ ใครจะมีกลิ่นก็ได้นะ แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็น baby oil นะคะ จะใช้เป็นของยี่ห้อคัสสันจอห์นสันเบบี้ไมล์หรือว่าจะใช้เป็นอะไรก็ได้ น้ำมันพืช น้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าวได้หมดเลยนะคะ น้ำมันหมูอะไรก็ได้ น้ำมันพืชตาองุ่นตาอะไรก็ได้แล้วแต่ แล้วก็ภาชนะ แล้วก็ที่คนนะคะ ใช้เป็นช้อนเป็นถ้วยนะคะ แล้วแต่น้ำที่บ้านมี โอเคค่ะ อันดับแรกเราก็จะเทกาวนะคะ ลงไปในภาชนะผสมของเรานะคะ เทไปตามปริมาณที่ต้องการเลยนะคะ วันนี้เราทำแค่นี้พอนะคะ ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ถ้าถามว่าเนื้อกาวนี้มันแตกต่างจาก ที โอ เอ ยังไง เนื้อกาว ที โอ เอ นะคะ เวลาทำอะไรก็ตามที่เป็นสลาม มันจะดูฟูกว่า แต่ว่าในนี้มันจะแบบ มันจะไม่ใช่เหลวกว่านะ มันจะเป็นแบบ สมมติว่าทำออกมาแล้วเนื้อมันจะแน่นกว่าประมาณนี้นะคะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน ต้องลองทำเองนะ ที่เราไม่ใช่กาว ที โอ เอ เพราะว่าสูตรเนี้ย มันไม่ค่อยโออ่ะ เออกาวใสก็ใช้ได้นะคะ ลืมบอก ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเอาสีที่ลงไปเลย สีหาย อ๋อเจอละ ตามที่แบบว่าต้องการเข้มก็ใส่เยอะ อ่อนก็ใส่น้อยนะคะ เราสีเขียวตามที่เราทำผิดพลาดเมื่อกี้เลยนะ โอเค แล้วก็คนนะคะ คนเลย แล้วเราก็จะบีบโฟมไป สามสิบ ครั้งนะคะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ แล้วเราก็จะคนเจ้าโฟมนะคะ ให้เข้ากับกาวที่เราผสมสีไว้เลยนะ แบบคนให้มันเข้ากัน คลุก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 ไป ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เหตุผลที่เราไม่ใช้กาว ที โอ เอ อีกอย่างก็คือ เวลาทำสลามออกมาแล้วมันจะแข็งกว่าเจ้าตัวนี้นะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าสลามหมากฝรั่งที่เป็นเนื้อหมากฝรั่ง สลามเนื้อมัตตบะโรตีอะไรเงี้ย ที โอ เอ จะทำดีกว่า มันจะแบบเนื้อแน่นเนื้อฟูกว่าอะไรแบบนี้ แต่ว่าร้านเราไม่ใช้ทั้งสองอย่างนั่นแหละ <laughs> คุณเล่น ร้านเราก็บางสูตรก็ใช้ ที โอ เอ บางสูตรก็ใช้สูตรก็ใช้กาวอันนี้นะ แล้วแต่แล้วแต่สูตรนะคะ แต่เราขอไม่บอกนะคะ มียี่ห้ออื่นด้วย โอเค แล้วเราก็คนอย่างนี้แล้วใช่ไหม จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำบอแรกนะคะ ค่อยๆใส่แค่นี้ก่อนนะ คนมันก็จะจับตัวเป็นก้อนแล้ว จริงๆใส่แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าเราผสมน้ำบอแรกเข้มข้นมาก ก็คนนะ แล้วก็คนได้เท่านี้แล้ว นี่ไม่ได้เติมเลยนะ ก็ ก็คนได้เท่านี้ เราจะไม่ใส่เยอะมากนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้สไลม์เราแข็ง แล้วมันจะเล่นไม่สนุกเท่าไหร่ ถ้าไม่ได้ส่งพัสดุก็ไม่ต้องทำแข็งนะ แนะนำว่าให้ทำพอเล่นที่บ้านได้นะคะ เพราะเราไม่ได้ส่งให้ใครนะ ก็ได้แหละ <coughs> ได้แล้ว ก็ยังติดมืออยู่นะ ไม่ไม่รู้อ่ะ ได้เวลา เบบี้ออยคัสสันออกปฏิบัติการ ก็หยุดไป เหมือนที่เราบอกนะว่าสูตรเนี้ย คือเห็นได้เลยว่า ถ้าสมมติว่าใช้ ที โอ เอ ทำใช่ไหมคะ มันจะแข็งกว่านี้ และถ้าสูตรไหนที่ต้องการความฟูนะคะ แนะนำไม่ใช้กาวนี่เลย เพราะว่าเวลาทำออกมามันจะเนื้อฟูกว่า แล้วก็ได้แล้ว ติดมือนิดหน่อยนะ แต่ไม่ต้องใส่บอแรกเพิ่มนะคะ ใช้เบบี้ออยล์นวดๆเดี๋ยวก็ดีเอง ก็ถ้าเกิดว่าไม่มีอุปกรณ์อันไหนนะคะ ก็ใช้ไม่มีบอแรกอย่างนี้ใช่ไหม ก็ใช้เป็นผงหอมศรีจันทร์ผงซักฟอกก็ได้แต่มันจะเป็นคนละสูตรกันนะ ก็มีอะไรนะคะ เม้นถามใต้คลิปเลย ใครที่ตอบแทนได้ก็ตอบเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเราว่าหรอกตอบแทนเนี่ย แล้วก็ใส่เบบี้ออยล์ก่อน แล้วก็ตอนนี้เรากำลังนวด ถามว่า ร้านเราอ่ะ อืม บูมฟูฟ่องบูมแมลงร้านเราอ่ะ ได้ใช้บอแรกไหม ไม่ได้ใช้บอแรกนะคะ แต่แบบ เออ เราพยายามจะสอนนะคะ ให้เนื้อมันเหมือน เพราะว่าทุกคนจะได้ไม่ต้องมาขอสูตรเราฟรีนะ ให้แบบ เออ ให้แบบเขาก็ทำเนื้อเหมือนเราได้ บางคนไม่อยากซื้อเรา พ่อแม่ไม่อนุญาตอะไรเงี้ย นะคะ เดี๋ยวเราขอเพิ่มเจ้าบอแรกนิดหน่อยนะ เมื่อกี้ว่าจะไม่เพิ่มแล้วอะ แต่เห็นว่ามันติดมือจนเกินไป นะคะ ก็ได้แล้วเห็นไหม โอเคไม่ติดมือละ มันจะฟูๆแบบนี้แหละ นุ่มๆน่ารักมาก คือไม่ได้สอนทำสไลม์นานแล้ว ส่วนสีใสนะคะ ส่วนสีใสตอนนี้ที่เราจะสอนเรากำลังไปปรับปรุงสูตรอยู่นะ เพราะว่าสูตรมันยังไม่ค่อยโอเคโปเชชะเดชะเดเท่าไหร่ เพราะว่าแบบ เออ มันยังไม่โอเคอะแบบไม่มีบอแหลกใช่ไหมก็ลำบาก นิดนึง แล้วก็กำลังจะปรับสูตรเพื่อทุกคนเลย นี่ยืดมาก ติดมือนิดๆนะ โอเค ก็ สำหรับวันนี้ก็จะไปแล้วนะ แล้วเราจะเปิดรับออเดอร์แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกที ตอนนี้กำลังเป็นอุปกรณ์ครบแล้วด้วย เดี๋ยวทำแบบตุนไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมันจะทำไม่ทัน แล้วถ้าพร้อมเมื่อไหร่นะคะ จะมาอัปเดตทำคลิปแจ้ง แล้วเราก็มีไอเดียหลากหลายนะคะ ที่จะพัฒนาสไลม์ร้านของเราให้ดีโอเวอร์นะ ส่วนใครที่อยากเลียนแบบเราก็จะแบบ เออ ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่ากอบทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่ากอบมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าเธออยากกอบก็แบบว่าเออ คุณจะก๊อปก็เรื่องของคุณปะ แต่ก็บางทีก็ต้องมีจิตสำนึกสงสารคนที่เป็น คิดก่อนอะไรอย่างนี้ด้วยนะ โอเควันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ถ้าใครยังไม่ได้ subscribe กดเลยนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เด็ก